สาม เทคนิคกินยาอย่างไรไตไม่พัง ไตเป็นอวัยวะสำคัญนะคะที่มีความสำคัญในการขับของเสียสารพิษ หรือว่ายาส่วนเกินออกจากร่างกาย ถ้าสมมติว่าเราได้รับสารพวกนี้หรือว่ายาเกินขนาดอาจจะทำให้เกิดไตเสื่อมเรื้อรังได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาแชร์ สาม เทคนิคกินยาอย่างไรไตไม่พัง ข้อที่หนึ่งนะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยอ่านฉลากยาก่อนที่จะรับประทานยา ดูว่าต้องรับประทานยากี่เม็ดหรือว่ากี่เวลาค่ะ ถ้าสมมติว่าเรากินยาเกินขนาดไปหรือว่ากินผิดเวลาเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะทำให้เกิดการสะสมของยาเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันหรือว่าไตวายเรื้อรังได้ ข้อที่สอง หลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะยากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ ยากลุ่มนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะพอรู้ว่าต้องกินหลังอาหารทันที อย่างเช่นกลุ่มไอบูโปรเฟน นาพร็อกเซน เมล็อกซิแคม ไพร็อกซิแคม หรือว่าซิลิคอกซิบ เอทอริคอกซิบนะคะนอกจากนี้เนี่ยอยากจะให้หลีกเลี่ยงในกลุ่มของยาชุดยาสมุนไพรอาหารเสริมอื่นๆร่วมด้วย เนื่องจากว่าในยาชุดเนี่ยที่เจอบ่อยๆเลยเนี่ยก็จะพบว่ามีการใช้ยากลุ่มซ้ำๆซ้ำซ้อนกันหรือว่ายาอาจจะมีการตีกันนะคะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมและก็ไตวายเฉียบพลันได้ ส่วนในกลุ่มของอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรนะคะที่อยากให้หลีกเลี่ยงด้วย เพราะว่ามีหลายโรงงานที่ผลิตออกมาแล้วไม่ได้มาตรฐานทำให้เกิดการสะสมของโลหะหนักค่ะ โลหะหนักเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดการสะสมที่ไตเกิดเป็นไตเสื่อมเรื้อรังได้ ข้อสามนะคะก็อยากจะให้ทานยาตามข้อบ่งชี้หรือว่าปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้ยาทุกครั้ง เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยคนรอบๆตัวบางทีได้รับข้อมูลมาบอกว่ายาตัวนั้นดีอาหารเสริมตัวนี้ดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะดีกับเขาแต่ว่าไม่ดีกับเรา แล้วก็ส่งผลให้เป็นผลเสียกับเราได้หรือเป็นผลข้างเคียงนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าสงสัยอะไรอยากให้ปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้ยาค่ะ